สวัสดีค่ะ test กล้องก่อนส่ง วันนี้จะเป็นรุ่น Olympus 35 SP ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้คุณวิชุดาจังหวัดอุดรธานีนะคะ Serial number 244387 สภาพสินค้า ตามที่แจ้งไว้ก็คือ ก็มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งาน <coughs> ช่องมองใสค่ะ จุดสีเหลืองยังเห็นชัดดีนะคะ แถบวัดแสงจะอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวดูห้องฟิล์ม ตัวนี้เปิดด้านล่างนะคะ ไม่ได้ดึงจากตรงนี้นะ เปิดด้านล่างตรงนี้ ดูห้องฟิล์มเลนในใส ตัวนี้ test ฟิล์มเรียบร้อยค่ะ แสงไม่รั่วแน่นอน วงแหวนปรับ shutter speed ก็เสียงมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นเรื่องปกติ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ รุ่นนี้จะใช้ได้มีโหมดกึ่ง auto คือโหมด A ก็คือถ้าปรับมาตรงนี้นะคะ โหมด A ก็คือเราเลือก shutter speed เอง กล้องจะเลือกรูรับแสงให้เองนะคะ ส่วนถ้าปรับมาเนี่ยค่ะ ให้พวกนี้ก็จะเป็นแบบ manual ก็คือเราปรับค่ารูรับแสง แล้วก็ shutter speed เอง นอกเหนือจากนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือจะเห็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวเลขเนี่ย ก็คือมันเป็นค่า EV ก็คือวิธีการใช้เนี่ยก็คือมันจะตัวค่าตัวเลขตรงนี้มันจะสัมพันธ์กับช่องไอตัวแถบข้างในข้างบนนะคะ เนี่ยมันจะมีขีดอยู่เห็นไหม ก็คือขีดตัวนี้ไปอยู่ตรงเลขอะไร คือเราตั้งรูรับแสงก่อนนะคะ สมมุติเรา 5.6 เราก็ส่องข้างใน ขีดไปอยู่ตรงตัวนี้น่าจะประมาณ 7 ใช่ ก็คือขีดเนี่ยค่ะ ไปอยู่ประมาณ 7 สมมุติมันเป็นเลข 7 เนาะ ถ้าเป็นเลข 7 ปั๊บ ก็มาหมุนตรงนี้ โดยที่เราดูตัวเลขเนี้ยค่ะ ไม่ต้องไปดูตรงนี้เลยมันจะเป็นเลขอะไร ดูแค่ปรับตรงนี้ให้มันเป็นเลข 7 ให้ตรงกับข้างใน แค่นั้นเอง ใช้ง่ายมาก ตัวนี้วงแหวนโฟกัสนะคะ ก็ smooth ดี ปุ่มตัวนี้ไว้ เวลาถ่ายย้อนแสง ก็คือ เวลาเราเล็งโฟกัสไปตรงจุดตรงเนี้ย สมมติจุดตรงเหลืองที่ตัวเคส กล้องตรงนั้นก็คือ ถ้ามันย้อนแสง ถ้าเราไม่กดปุ่มตัวนี้นะคะ มันจะมืดหมดเลย ก็กดปุ่มนี้ แล้วจุดตรงที่เราเล็งโฟกัสไว้มันก็จะสว่างขึ้นมามันก็จะไม่มืดนะคะ เป็น ก็ใช้งานได้หลากหลาย ตรงนี้ด้านข้างนะคะ ตั้งค่า ISO นี่ ก็คือมันจะมีขีดตรงนี้ค่ะ สีดำๆเนี่ยเห็นไหม นี่ตรงนี้เราก็ตั้งให้ตรง สมมุติขยับมาอย่างนี้ก็ ISO 200 เนี่ยค่ะ มันก็มาอยู่ที่ 200 ISO 400 ก็ให้อยู่ตรงขีด 400 ตัวนี้ มันจะสัมพันธ์กันนะคะ พอเราขยับเนี่ย มันจะหมุนไปพร้อมกัน ก็เราดูแค่ฝั่งนี้แหละ ตัวนี้ก็รองรับค่า ISO ได้ถึง ISO 800 Shutter Speed ได้ถึง 500 แล้วก็ f กว้างสุดที่ 1.7 นะคะ ก็ วิธีการใช้งานก็ง่าย ถ้า manual ก็ตั้งค่ารูรับแสง ตั้ง Shutter Speed เอง หรือเป็นโหมด auto ก็คือแค่ปรับตรงนี้มาเป็น auto นะคะ แล้วก็ เราไม่ต้องไปยุ่งกับค่ารูรับแสง เราเลือกแค่ Shutter Speed เอง แล้วกล้องจะเลือกรูให้ รูรับแสงให้ ก็คือมันจะแสดงข้างบนเนี่ยตรงแถบ ทีนี้ ตอนที่แม่ค้าลอง test กล้องตัวเนี้ย โดยนิสัยของเวลามองช่องมองเนาะ จะชอบมองตรง จะมองตรงกลาง พอเรา วางตาเข้าไปตรงกลางค่ะ พยายามเล็งตรงกลางเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นแถบด้านบน วิธีการคือขยับ ช่วงตาเราขึ้นไปอีกหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวแถบข้างบนมันจะชัดมาก ให้ลองดูนะคะ ให้ลองส่องมองดู คือถ้าเราเล็งเข้าตรงกลางเนี่ย วางตาตรงนี้ไม่ได้ต้องขยับ ขึ้นมาหน่อย แล้วมันจะเห็นชัด ลองเลื่อนดูนะคะ เวลา ลองส่องเข้าไปในช่องมองลองขยับดูแล้ว เดี๋ยวตอนแรกก็อุ๊ยทำไมมันมองไม่ชัดเลย <laughs> ที่ไหนได้คือเราต้องขยับนิดนึงค่ะ ด้วยนิสัยของคนถ่ายเองด้วยมั้งคะ ชอบมองต่ำลงมาตรงช่วงต่ำๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ารุ่นนี้ต้องขยับตาขึ้นไปอีกหน่อยนึงจะเห็นชัด พอรู้แบบนี้แล้วพอขยับตาขึ้นไปเห็นชัดตลอดเนี่ย มองง่ายเลยค่ะ มองเล็งค่า EV อะไรอย่างเงี้ยง่ายเลย ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา test เนาะ ตัวนี้ใช้ถ่าน ตัวนี้ค่ะ 625 ก็เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ไป2ก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งจะใส่ไว้อยู่ในนี้เลยแล้ว อีกก้อนหนึ่งก็เป็นก้อนใหม่ เอาไว้เผื่อสำรอง เวลาวางก็คือวางขั้วบวกไว้ด้านบนนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาโอเค เรา test ที่ manual ละกัน เอาที่ F ที่ 16 ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ B ก่อนละกันนะคะ ขึ้นฟิล์ม โอเค ทีนี้ลองเปลี่ยนค่ารูรับแสงเป็น 5.6 ละกัน ยังชัตเตอร์ B เหมือนเดิมนะคะ ลองที่ F กว้างสุดที่ 1.7 โอเค คราวนี้ลอง speed ที่ 4 แล้วกัน F 1.7 เหมือนเดิมก่อนเนาะ 1.7 เหมือนเดิม แต่ปรับเป็น F เป็น shutter speed ที่ 30 เปลี่ยนตามค่า shutter speed นะคะ อันนี้ที่ 500 แล้วนะ โอเค ทีนี้ลองที่ F11 แล้วกัน 500 เกือบมองไม่เห็นรูเลย เพราะว่ารูแคบ อ่ะ ปรับลงมาหน่อย สัก 15 2 โอเค ทีนี้เป็นโหมด A ก็เอา shutter speed ที่ 2 เหมือนเดิมก่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น 30 เห็นไหมคะ มันจะเปลี่ยน shutter speed จะเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวลองขยับให้ดู มันจะเห็นเข็มข้างบนไหมเนาะ อันตอนนี้เป็นประมาณ8 8นะคะเห็นไหมจะเห็นขีดดำๆทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น shutter speed ที่2ล่ะ ลองเปลี่ยนค่ารูรับแสงด้วย เป็น 5.6 อ๋อ ตัวนี้มัน ต้อง อันนี้เราใช้ 5.6 แล้วก็เมื่อกี้เข็มมันอยู่ที่ 8 ก็หมุนตัวนี้ไปที่ 8 8 โอเค อย่างเงี้ยค่ะ ตามที่กล้องมันแนะนำ ก็ถ่ายได้ ทีนี้เป็นโหมด A ล่ะ ปรับตัวนี้มาเป็น A Auto ลองมองที่ช่องมองดู ตอนนี้เป็น 8 ถ้าเราเปลี่ยน speed เนี่ยเข็มมันจะขยับตามแสงอะค่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนค่า ISO นิดนึง มาเป็น 800 ดู พอดีแสงในห้องมัน เห็นไหมคะ เข็มมันเริ่มขยับมาที่ 9 ก็คือรูรับแสงที่ 9 ก็คือโหมด A เนี่ย shutter speed มันเปลี่ยนตาม อันนี้แล้วถ้าเราขยับ shutter speed นะ ปรับมาที่ 250 เห็นเข็มมันขยับ จาก 8 พ้น ขีดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็คือ กล้องมันคิดให้เองอะค่ะ มองนี้มองยากมาก นี่เห็นไหมคะ มันจะเปลี่ยนตามค่าแสง โอเคค่ะ ก็คือว่าแสงทำงานอยู่เพราะตัวนี้ test ฟิล์มเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ก็กล้อง ไม่มีรอยบุนะคะ ตามที่แจ้งไว้ มีแค่ รอย ถลอก ตรงช่วงตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นสีที่มันเขาพ่นมา ก็จะมีบ้างเพราะตามอายุกล้อง แต่ก็ไม่น่าเกลียดมาก ถือว่าสภาพดี หนังก็ยังไม่เปิด หนังอยู่ในสภาพดีมาก ช่องมองใส ทำงานเต็มระบบ โอเคค่ะ ที่จะไปกับกล้องนะคะ ก็มีฝาปิดเลนส์เทียบนะคะ แล้วก็แบต 625 ก้อนหนึ่งใส่ไว้ใน ตัวกล้องให้แล้ว อีกก้อนหนึ่งเป็นของใหม่ ค่ะ แล้วทีนี้พอดีทางร้านมี เคสเต็มใบ ของ Olympus SP แต่ว่าสภาพมันก็ ประมาณ 70% น่ะ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยๆเวลาเอาไปใช้ถ่ายอะค่ะ เราใส่เป็นครึ่งใบอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็ยังพอช่วยกัน เวลาตอนเราสะพายถ่ายได้ ค่ะ แล้วก็เวลาเก็บ เกิดจะเดินทางเนาะ เก็บใส่กระเป๋าก็ ถึงมันจะสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันก็พอช่วยป้องกันได้อะค่ะ โอเค ตัวนี้จะแถมไปให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ